เวลานี้ เรามาประชุมกัน ศาลาการเปรียญนี้ ก็เพื่อที่จะฝึก กายฝึกใจให้สงบ กายก็นั่งตรงๆ ใจก็พยายาม มีสติ ควบคุม ไว้ ไม่ให้พุ่งไปข้างนอก ถ้าเราไม่ฝึกอย่างนี้ ตามธรรมดาแล้ว พอตื่นนอนมามันคิดแล้ว มันนึกถึงเรื่องอะไรมันก็คิดไปหาเรื่องนั้น แม้แต่นอนหลับไปมันก็ฝัน มันฝันไปนั่นนะมันคิดนะ แต่มันไม่มีสติ เวลานอนอยู่นะ เวลาตื่นอยู่ มันก็จึงมีสติ แต่สติที่ไม่ได้ฝึกฝนแล้ว มันก็ชอบระลึกไปตามอารมณ์ ภายนอก มันไม่ได้ระลึกอยู่ในอารมณ์ภายใน เพราะ แต่ไหนแต่ไรมา มันเคย ส่งแต่จิตไปคิดแต่เรื่องภายนอก เรื่องภายในกาย ภายในจิตนี่มันไม่ค่อยน้อมเข้ามาคิด มันเป็นอย่างนั้น <coughs> บัดนี้เมื่อมีการภาวนา ฝึกฝนอบรม ตนตามคำสอน ของพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้มีโอปนยิโก ให้น้อมสติ สัมปชัญญะเข้ามา สู่กายสู่ใจนี้ กายนั่งอยู่อย่างไร ก็ให้รู้ จิตในขณะนี้มันตั้งมั่นอยู่ ก็รู้มันตั้งไม่มั่นก็รู้ ถ้ามันคิดจะพุ่งไป ต่างๆนานาก็ควบคุม สะกดไว้ เป็นอย่างนั้น ถ้าเราไม่สะกดมันไม่อยู่นะจิตเนี่ย เราจะทำอ่อนแอท้อแท้ อ่อนแอเท่าไร มันย่อมถูกกิเลสจูงไป ให้คิดพุ่งไปเรื่อยแหละ อย่างนั้นเราจึงต้องทำสติให้เข้มแข็ง ตั้งความอดความทนลงให้เข้มแข็ง อย่าให้อ่อนแอ เมื่อไม่อ่อนแอแล้วมันก็เอาชนะ กิเลสอย่างกลางนี้ได้ <coughs> ความรักก็ครอบงำจิตใจไม่ได้ ความชังความโกรธก็ครอบงำจิตไม่ได้ แล้ว ทางร่างกายก็ไม่ง่วงเหงาหาวนอน เพราะว่าสติมัน สกัดกั้น ความง่วงเหงาหาวนอนไว้หมด และจิตก็ไม่ฟุ้งซ่าน ไปในอารมณ์ต่างๆแต่ความสงสัยลังเล ก็ไม่มี เมื่อจิตหยุดแล้วนะ เมื่อจิตมันหยุดคิดหยุดนึกลงไป เช่นนี้มันก็ไม่สงสัยแหละ เพราะความสงสัยของคนในส่วนมาก เมื่อเวลาทำใจของตนลงไปแล้วมันสงบไม่ได้ มันเกิดความคิดนานาประการขึ้นมา แล้วมันจึงสงสัยว่า เห็นอย่างนี้ถูกหรือไม่นอ รู้อย่างนี้ ถูกต้องตามทำนองครองธรรมหรือไม่นอ เมื่อมันเกิดความฟุ้งซ่านขึ้นมาแล้วมัน สงสัยไปทั่ว มันเป็นอย่างนั้น ถ้าทำใจให้สงบเป็นหนึ่งลงไปแล้ว มันไม่ค่อยสงสัยเลยบัดนี้ มันหมดกังวลแล้วนี่ เมื่อใจสงบลงจากอารมณ์ต่างๆภายนอกแล้ว มันก็ไม่มีกังวลอะไรบัดนี้ เหตุนั้นมันจึงไม่สงสัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ก็อยู่ที่ใจสงบอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ บาปก็เป็นอันว่าละไป ในขณะที่จิตสงบอยู่นี่นะ ไม่ได้คิดเรื่องที่เป็นบาปขึ้นมา แต่ว่า มันจะละหมดสิ้นไปจริงๆยังไม่ได้ก่อน บาปก็ดี เพราะมันเป็นแต่เพียงข่มไว้ ไม่ใช่ถอนรากของบาปออกทั้งหมด สมาธินี่เป็นแต่ ขั้นข่มกิเลสไว้เท่านั้นแหละ โน่นถึงขั้นปัญญานั่นแหละมันจึงถอนรากเหง้าของกิเลส ออกได้ <coughs> บุญกุศล ก็ มีอยู่ที่ใจนี่ เพราะว่า บุญเป็นของสงบ เมื่อเกิดขึ้นในใจ ของผู้ใดแล้วก็ ทำใจของผู้นั้นให้สงบระงับลง ไม่ทะเยอทะยาน อยากได้อะไรต่ออะไร นี่ลักษณะของบุญ เป็นอย่างนั้น ตรงกันข้าม กับลักษณะของบาป เมื่อมันเกิดขึ้นในใจ มันทำให้ใจอยากได้อะไรต่ออะไร ทำให้ใจ นึกถึงเรื่องอดีต ที่ล่วงมาแล้ว เช่นอย่างว่าเคยโกรธใครมา เมื่อกับชอบไปนึกถึง บุคคลที่ตนโกรธนั้น เอามาวิจารณ์ วิจารณ์เท่าไรจิตใจก็ยิ่งเศร้าหมองไป ยิ่งฟุ้งซ่านไป ความโกรธมันก็ยิ่งหนาแน่นขึ้น บางทีก็ไปนึกถึง บุคคลที่ตนรักใคร่พอใจอยู่ในอดีตนู่น ไปเอาเรื่อง คนนั้นเอาภาพของคนนั้นมา เพ่งมาวิจารณ์ ว่าสวยตรงนั้นงามตรงนี้ ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ พอวิตกอย่างนี้เท่าไรก็ยิ่งรักมากขึ้นเท่านั้น อันนี้แหละ บุคคลผู้ไม่รู้จักข่มใจตัวเอง อันนี้มันเป็นเรื่องอกุศลนะนี่นะ ไม่ใช่เป็นเรื่องบุญกุศล ให้เข้าใจความปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป ไม่มีจุดหมายปลายทาง อันนี้มันก็เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นต้องหมั่นเตือนตนเสมอ ถ้าใจมันฟุ้งซ่านไป นั่นแหละตนกำลังสร้างบาปขึ้นในใจ อันนี้มันต้องเตือนตนอย่างนั้น เราจะไปให้ความสงสัยลังเล ครอบงำจิตใจอยู่ถ้าผู้ใดสงสัยอะไรก็ดี จำไว้ให้แม่นๆแล้วก็ไปเรียนถามท่านผู้รู้ ท่านจะได้ชี้แจงแสดงให้ฟัง จนหายข้อข้องใจ ต่างๆ จิตใจมันก็รวมลงได้ ถ้ามันยังไม่หาย ข้อข้องใจมันก็รวมลงไม่ได้ มันต้องคิดต้องวิจารณ์อยู่อย่างนั้นแหละ นี่แหละ ข้าศึกของความสงบนะ กิเลสเหล่านี้แหละ พากันเข้าใจ เพราะนั้นเราต้องพยายาม กำหนดละกิเลสเหล่านี้เรื่อยไป เวลาที่ ไม่ได้นั่งสมาธิก็ตาม มัน เผลอๆมันเกิดขึ้นในใจ เวลาใดก็กำหนดละ เวลานั้น อย่าให้ใจมันยึดถือเอาไว้ ถ้าใจมันยึดถือเอาไว้แล้วมันก็ก่อ กิเลสชนิดนั้นให้มากขึ้นโดยลำดับ ทำให้จิตเดือดร้อนแล้ววันนี้นั่นเนี่ย การ ที่จิตใจมันจะสงบลงได้ มันก็ต้องมากำหนดละ อารมณ์ต่างๆหมู่นี้แหละ ไปเรื่อยๆ เว้นเสียแต่ ผู้ใด ได้สำรวมจิตใจของตนมาตามปกติแล้ว นิวรณธรรมเหล่านี้ก็ไม่ค่อย เกิดขึ้น ผู้นั้นก็น้อมจิต ลงสู่ความสงบได้ง่าย ผู้ใดไม่สำรวมจิตแต่ก่อนนี้แล้ว ปล่อยให้นิวรณ์ครอบงำ นิวรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งครอบงำเข้าไป เวลามานั่งสมาธิภาวนา มันก็ต้องมารบกับนิวรณ์ อันนั้นอยู่ เรื่อยไป จนกว่ามันจะระงับลง จิตใจมันจึงจะรวมลงได้ มันต้องอาศัยเวลาบะนี้ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาปกติเราไม่ได้นั่งสมาธิภาวนา ก็ให้มีสติควบคุมความคิด ความนึกในจิตใจนั้นไว้ อย่าให้มันคิดลอยๆไปโดยไม่มีประโยชน์อะไร เมื่อมี เรื่องที่จะเป็นประโยชน์ มีเรื่องที่ควรจะทำ เกิดขึ้นเราจึงค่อยคิดวินิจฉัย เรื่องนั้นนั้น ให้มันรู้ ถ้า ไม่มีเรื่องอะไรที่จำเป็นต้องคิด เดี๋ยวต้องสะกดจิตต้องสำรวมจิตอย่าให้มันคิดลอยๆไป ถ้าปล่อยมันคิดลอยๆไปอย่างนั้นมันย่ามใจแล้ววันนี้นะ เมื่อมานั่งสมาธิลงไปแล้วมันก็มักจะ นึกคิดลอยๆไปอย่างนั้นแหละ ความคิดก็ไม่รุนแรงอะไรดอก แต่มันคิดไม่หยุดอ่ะ ดังนั้น จะต้องอาศัยสตินะสกัดกั้นความคิดต่างๆหมู่นี้ อย่างใกล้ชิดทีเดียวอะ สติแปลว่าความระลึกได้ ระลึกเข้ามาหาดวงจิตคือความรู้สึกเนี่ย ความ รู้สึกนี่แหละ คือดวงจิตนะ ไม่ใช่อย่างอื่นใด มันไม่มีรูปร่างสันฐานอะไรหรอกจิตเนี่ย มันมีความรู้สึกเป็นเครื่องหมาย ให้เข้าใจ หรือว่าใจก็ว่าได้ ใจ ได้แก่ สภาพที่ น้อมรับเอาอารมณ์ต่างๆ เวลา เช่นรูปมากระทบในตา ใจก็น้อมรับเอารูปนั้นไปเป็นอารมณ์ ไปคิดไปปรุงแต่ง ขึ้นมาว่ารูปนั้นเป็นอย่างนั้น รูปนี้เป็นอย่างนี้ ไอ้ความคิดอย่างนี้ท่านเรียกว่าจิต คิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป ท่านจึงเรียกว่าจิตเกิดจิตดับนั่นแหละในพระอภิธรรมนะ เพราะฉะนั้นเราจะไปถือ เอาว่าจิตใจนี่เป็นตัวเป็นตน มีตัวมีตนมีเขามีเราไม่ได้ โดยปรมัตถธรรมแล้ว จิตนี่ก็สักว่าแต่จิตไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มัน เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จิตตังแปลว่าความคิด นั่นแหละมันจะมีอะไรล่ะ ธรรมชาติที่รู้นั่นแหละ คือธรรมชาติ ที่ท่านเรียกว่าอมตะ เมื่อละกิเลส หมดสิ้นไปแล้ว ธรรมชาติเหล่านี้ก็เลยท่านบัญญัติว่าอมตะ แปลว่าธรรม ที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง นั่นแหละ ไม่มีอะไรที่จะปรุงแต่ง ให้ มันเล่ร่อนไปในสงสาร ไปหาที่เกิดในภพน้อยภพใหญ่ มันไม่มี ท่านละมันหมดซะแล้ว ดังนั้นท่านจึง บัญญัติว่า อมตะธรรม จิตก็ไม่ว่าใจก็ไม่ว่า อะไรอะไรก็ไม่ว่าทั้งนั้นแหละ เพราะว่ามันไม่มีเหตุปัจจัยอะไร ที่จะให้หลงไหล ไปในสมมุติบัญญัติต่างๆเหล่านั้น ดังนั้นให้พึ่งพากัน สำเนียกดูให้เข้าใจ อมตะธาตุนะ ธาตุที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งนี่ เราปฏิบัติ ภาวนาเจริญสมถะวิปัสสนา ก็เพื่อ ให้ปัญญาได้ยังเข้าไป ถึงอมตะธาตุนู่นน่ะ ถึงธาตุที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งนั่นนะ อาศัยปัญญาแหละ เป็นเครื่องสอดส่อง มองดู จิตนี่มันยึดถืออะไรไว้ ก็รู้อย่างนี้นะ มันไม่ยึดถืออะไรไว้ก็รู้ อาศัยปัญญาทีเดียว เป็นเครื่องเพ่งพินิจดู เมื่อรู้ว่าใจมันยึด เรื่องอะไรไว้ก็สอนใจให้กำหนดละมัน ขืนยึดเรื่องเหล่านี้ไว้มันเป็นทุกข์ เพราะอะไรเพราะมันไม่เที่ยง เพราะมันไม่เที่ยง ไปยึดไว้มันก็ไม่ตั้งมั่นอยู่ได้ มันก็พาจิตนี้ให้หวั่นไหวเล่ร่อนไปมา เพราะไปยึดของไม่เที่ยงไว้ อารมณ์ต่างๆกิเลสต่างๆหมดนี้มันก็ล้วนจะเป็นของไม่เที่ยงเท่านั้นแหละ เหตุนั้นน่ะ เมื่อกิเลสมันกำเริบขึ้นมามันจึงทำใจให้ป่วนปั่นหวั่นไหวไปมา ใจที่ไม่รู้แจ้งนะไม่รู้เท่า มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้พากัน เพ่ง พินิจเข้ามาภายใน อย่าเพ่งออกไปข้างนอก ให้มา พยายามกำหนดละกิเลสออกจากดวงใจเนี่ย การที่เราโน้มเราเพ่งสติเข้ามาภายใน พูดกันอย่างตรงไปตรงมานะ เพราะว่ากิเลสมันหมักดองอยู่ในจิตนี้ ถ้าไม่เพ่งเข้าไปไม่ค้น ไม่เพ่ง จ้องแล้วมันก็ไม่เห็น มันเป็นอย่างนั้น เพราะมันโมหะอวิชชามันครอบงำอยู่ ทำให้จิตมัวหมองมืดมนไป เพราะฉะนั้น อย่าพากันประมาท ถ้าทำใจให้อ่อนแอแล้ว มันก็สู้อำนาจกิเลสไม่ได้ กิเลสตัณหามันก็ครอบงำจิตนี้ ให้อ่อนแอเรื่อยไป ถ้ากิเลสมันครอบงำจิตอยู่แล้ว พอนึกว่าจะทำความดีเท่านั้นแหละ กิเลสมันทำให้ใจอ่อนพับไป ทำให้เกิดความเกียจคร้านขึ้นมา นี่แหละลักษณะของกิเลสนะ มีแต่มันจะทำใจให้อ่อนแอไป ตามอำนาจของกิเลสทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าไป สะสมกิเลสไว้มากๆแล้ว แต่ทำความชั่วนะมันกล้านะจิตแบบนี้นะ นั่นแหละ มันกล้าหาญทำความชั่ว อ่อนแอในการที่จะทำความดี ลักษณะของกิเลสบาปธรรมมันเป็นอย่างนั้น ตรงกันข้าม ลักษณะของบุญกุศล เมื่อมันเกิดขึ้นในใจของผู้ใดแล้ว ทำให้ใจของผู้นั้นเข้มแข็งขึ้นมา กล้าหาญคิดอยาก ทำความดี ให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ลักษณะของบุญเมื่อมันเกิดขึ้นในใจ มันดลใจให้ชอบแต่ความดี อยาก จะทำแต่ความดี อยากจะทำข้อวัดปฏิบัติ อย่างนี้แหละ ให้สังเกตดู จิตใจของตนมันเป็นอย่างไรบัดนี้นั่นแหละ มันเป็นใจบุญหรือใจบาป ก็ต้องพิสูจน์ดู ด้วยตนเองก็รู้ตัวเองได้ เมื่อรู้จักลักษณะของบุญของบาปแล้วนะ ถ้ารู้ว่าบาปยังครอบงำจิตใจตัวเองอยู่ เพราะมันมีลักษณะชี้บอกอย่างที่ว่ามานั่นนะ นั่นแหละเมื่อรู้อย่างนั้นก็จะได้กำหนดละบาปที่แบบนี้นะ เมื่อรู้ตัวบาป มันก็ทำลายบาปได้ เมื่อไม่รู้มันจะทำลายมันได้ยังไงอ่ะนั่นนะ เราต้องเพ่งพินิจเอาจนรู้ นั่นนะ เมื่อรู้แล้วเราก็ จะได้พยายามกำหนดละมันไปเรื่อยๆมันก็เบาไปเบาไป ละครั้งเดียวมันไม่หมดหรอก ต้องพยายามละไปเรื่อยๆละกิเลสนี่นะ อย่าไปเข้าใจว่า ละครั้งเดียวแล้วมันหมดไปมันไม่เกิดมาอีก อันนั้นเป็น จำพวกอุคติตันยู แปลว่าผู้ตรัสรู้เร็ว ชั่วขณะจิตเดียวก็หลุดพ้นไปแล้ว ท่านเหล่านั้นนะ แต่ รู้จะมีแต่ครั้งพระพุทธเจ้านู่นแหละ เมื่อพระองค์ปรินิพพานมาแล้วนี่ พระสาวกไม่ถึงอย่างนั้นหรอก ต้องปฏิบัติไป อบรมอินทรีย์ให้แก่กล้า จึงสามารถที่จะ ละกิเลสให้ขาดจากสันดานได้ ดังนั้นนะ ให้พึ่งพากัน เข้าใจ ใน กระบวน จิตของตัวเอง เสมอเสมอ ถ้าเราไม่น้อมไม่ทวนกระแสจิต เข้ามาภายในนี่นะ มันจะไม่รู้จัก กิริยา มันจะไม่รู้จักกิริยา อาการของจิตนี้ <coughs> ว่ามันแทรกแซง อยู่ด้วยกิเลสอย่างไรกิเลสมันแทรกแซง อยู่ในกิริยาอาการของจิตนี้อย่างไรมันไม่รู้ ถ้าไม่ทวนกระแสเข้ามาเพ่งอยู่ภายใน ดังนั้นให้พึ่งพากันเข้าใจ อุบายวิธีละกิเลส ดังที่แนะนำมานี่แหละ เมื่อเรามาเพ่งอยู่ภายในนี่ เข้าไปจริงจังแล้ว มันก็จะมองเห็นว่ากายนี่ก็สักว่าแต่กายเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไร เห็นแต่เป็นแต่เพียงธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ประชุมกันอยู่เท่านั้นเอง เวทนาที่จิตมันเสวย อารมณ์ที่เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง อยู่อย่างนี้เพ่งดูจริงๆแล้วมันก็ไม่มีตัวตนอะไร ที่จะให้จิตหวั่นไหวไปตาม เมื่อมันเห็นแจ้งแล้วมันก็ไม่หวั่นไหวแล้ว เพราะว่าเวทนา จะเป็นสุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดี อทุกขมาทุกขเวทนาก็ดี เมื่อเพ่งดูแล้วไม่มีตัวไม่มีรูปร่างอะไร ดังนั้นจิตมันจึงไม่หวั่นไหวไปตาม เมื่อมันเห็นแจ้งว่าไม่มีตัวตนอะไรนะ อย่างนี้แหละ เอาจิตบัดนี้ ได้แก่สภาพแห่งความคิดหรือความรู้อย่างที่ว่า เมื่อเพ่งดูจริงๆเข้าไปแล้วก็ไม่มีรูปร่างอะไร เป็นแต่ธาตุรู้เท่านั้นเอง ความคิดความนึกที่เกิดขึ้นกับจิต นั่นท่านเรียกว่าธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์นี่ก็เพ่งดูจริงๆแล้ว ก็ไม่มีตัวไม่มีตนอะไร มีแต่เกิดขึ้นแล้วดับไป อยู่เท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้น ให้เพ่งดูให้ มันเกิด เป็นอนัตตานุปัสสนาขึ้นมา นั่นแหละให้มันเห็นแจ้งว่าไม่ใช่ตัวตนไม่มีตัวตนอยู่ในขันธ์ห้านี้เลย ต้องเพียรพยายามเพ่ง ไม่เพ่งก็ไม่เห็นแจ้ง บุคคลผู้ อ่อนแอท้อแท้แล้ว มันเพ่งไม่ได้ อันพอเพ่งไปหน่อยกิเลสมันผลักดันเอา มันผลักจิตพลิกไปทางอื่นซะ มันไม่จ้องอยู่ที่ตัวเอง อย่างนี้นะ เราต้องพยายามนะ พยายามเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออก เพ่งเข้าไปอย่างเข้าไปถึงความรู้นู่น เพ่งอยู่ในความรู้อันนั้นนะ จนมา มันเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่ใช่ตัวตน แล้วก็ปลงก็วางไว้ตามสภาพ อันนี้แหละเป็นอุบาย ถอนรากถอนโคนของกิเลส ออกจากจิตใจ โดยลำดับไปดังแสดงมา